อันนี้หน้าท่าของเรานะครับ อันนี้คือบ้านดาบบนนะครับ เรา ก็จะมีแพไม้กั้นอยู่นะครับ นี่นะครับ โดยปกตินะครับ และส่วนอันนี้คือผักกระฉูดของเรานะครับ อันนี้น้ำขึ้นมาสูงถึงขอนไม้ อันนี้นะครับ แล้วอันนี้ส่วนตั้งแต่ผักกระฉูดไป นี่นะครับ ส่วนผักกระฉูด นี่นะครับ ก็จะโดนตัด ขันขวางไปนะครับ สองล็อกนะครับ นี่นะครับ ก็จะให้ผักตบชวาเข้ามาอยู่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็กั้น นะครับ นี่นะครับ เพราะฉะนั้นขันขวางนี่ก็คือขันขวางจากของนกน้อย แล้วก็นี่นะครับ นี่ครับผักตบชวาก็จะมาติดที่ผักกระฉูดนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เอา ไม้ไผ่นะครับ มัดตั้งแต่หลักโน้น มาถึงหลักอันนี้แล้วก็ให้ลอยมาทางนี้พอติดผักกระฉูดมันก็ จะกระเด็นออกไปกลางแม่น้ำเองครับ